ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับสำหรับวันอังคารที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสี่ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาแนะนำแนวทางการต่อใช้งาน charger Mppt ของ suoer ที่จริงมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ในการต่อใช้งานคือถ้าต่อตรงระบบ อ่า คือระบบ ยี่สิบสี่ ก็เลือก ยี่สิบสี่ ระบบ สิบสอง ก็เลือก สิบสอง ก็คือใช้งานได้ปกติ แต่มันจะมีปัญหานิดนึงสำหรับท่านที่ใช้แผงเป็นของระบบ ยี่สิบสี่ แต่แบตอะเป็น สิบสอง โวลต์ อ่า แล้วมันชาร์จไม่ได้ อ่า ต้องทำยังไง ก็ก่อนอื่นให้ท่านปิดเบรกเกอร์ ปิด แผงโซลาร์เซลล์ อ่า คือลงเบรกเกอร์ทั้งหมด อ่า หรือว่าท่านใช้สายไฟเหมือนผมก็ถอดสายไฟออกให้หมดก่อน แล้วเราก็มาเปิด charger ด้วยแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้เป็น สายของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อ่า ก็เอามาจิ้ม เข้าไป ก็ไม่ต้องขันน็อตก็ได้นะครับ อ่า แล้วเราก็มาเลือกระบบ อ่า อันนี้เลือกตามแผงนะครับ แผงท่านเป็น สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ อ่า ไม่ได้เลือกตามแบตนะครับ ให้เลือกตามแผง อ่า ก็ให้ มันปิดไป อ่า แล้วดูตรงนี้ อ่า มันก็จะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ใช่ไหม เพื่อความมั่นใจถอดออกก่อน ว่ามันจะขึ้น ยี่สิบสี่ โวลต์อีกไหม อ่า เพื่อความมั่นใจ อ่า เสียบเข้าไปใหม่ คือถ้ามันไม่ขึ้นเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ตอนเปิดมารอบนี้ อ่า มันจะใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าตรงนี้ขึ้นเป็น สิบสอง โวลต์ ท่านก็ต้อง กดตกลง อ่า อ่า กดตกลงปุ๊บ ก็เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ หรือว่าเราให้เวลาเมื่อกี้มันหมดก็ได้ มันก็จะเลือกให้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ อ่า พอเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ถอดออกก่อน แล้วก็ต่อใช้งานตามสเต็ปครับ อ่า ต่อแบตเข้าก่อน ปึ๊บ อ่า มันจะบอกแบต สิบสอง โวลต์ แล้วก็ตามด้วย อ่า โซลาร์เซลล์ อ่า ก็จะชาร์จครับ เห็นไหม ชาร์จลงแบต สิบสอง โวลต์ ก็คือใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร อ่า นี่ ก็แบตมี สิบสามจุดสอง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการต่อใช้งาน แล้วก็ขันน็อต อ่า สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้เบรกเกอร์เนาะ ก็ตามงบครับ มีงบหน่อยก็ใช้เบรกเกอร์ ที่จริงตัวละไม่กี่บาทนะครับ เบรกเกอร์ ตัวละไม่กี่บาทผมก็ยังไม่มีใช้เหมือนกัน <laughs> คือผมเอาไปใช้กับระบบแอบกริดหมดนะครับ ตัวนี้ก็เลย แบบค่อนข้างจะยังไงอะ <laughs> คือค่อนข้างจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ หลักๆผมใช้เป็นแอบกริด โอเคครับ ก็เป็นอันเข้าใจกันนะครับเป็นคลิปสั้นๆ ก็นี่ครับชาร์จใช้งานปกติ ไม่มีปัญหาอะไรก็ส่วนเมนูเรื่องอื่นก็เคยคุยกันไปแล้วนะครับ ในเรื่องของ Error ถ้ามันใช้งานไปสักพัก แล้วมัน Error ก็ลองมาแก้ที่เรื่องของต่ำตัด ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นอะไร ก็ตัวนี้อาจจะเป็นต่ำตัด นะ เป็นระบบต่ำตัด ก็เพื่อนๆเลือกมาดู คือมันจะใช้ไปสักพักแล้วมันขึ้น Error ตรงนี้ครับ สำหรับคนที่ Error เนาะ เนี่ยมันขึ้น Error ข้างบนตรงเนี้ย ผมก็งงว่ามันเกี่ยวอะไรกับต่ำตัดเนี่ยไม่เข้าใจแต่พอตั้งให้มันสูงแล้วมันหายนะครับ ถ้าตั้งแบบ สิบจุดหก สิบจุดเจ็ด แบบเนี้ยคือมันชอบมีปัญหา Error ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกับเครื่องผมหรือเปล่า ผมถามเพื่อนผมที่ใช้เขาก็ไม่เห็นเป็นไรนะ แต่ของผมนี่มีปัญหาบ่อยมากไอ้ตำตัดเนี่ย ก็คือตัวนี้ตำตัด เราก็มากดแช่ปึ๊บ แล้วแก้ไข บางท่านก็อาจจะใส่เป็น สิบจุดหก สิบจุดเจ็ด ตัวเนี้ย มันชอบ Error ของผมชอบ Error บ่อยมากเลย ถ้าตั้ง ถ้าตั้งเป็น สิบเอ็ด กว่าหรือ สิบสอง เนี่ย มันจะไม่มีปัญหา คือมันไม่เคยขึ้น Error ถ้าตั้งน้อยปุ๊บมันจะขึ้นทันทีเลย อันนี้สำหรับท่านที่มีปัญหานะ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีกันนะ <laughs> ผมถามคนที่ใช้หลายคนก็คือไม่มีปัญหา แต่ทำไมของผมมันมีปัญหา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ